มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทอง จัดตั้งขึ้นตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2519 ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการจัดการศึกษา เพื่อผลิตครูพลศึกษาให้เพียงพอ และสอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ ต่อมาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 ได้รับการสถาปนาเป็นสถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตอ่างทอง ให้จัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา โดยมุ่งผลิตและพัฒนาบุคลากรทางพลศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2562 สถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตอ่างทอง ได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทอง ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 นับเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ แห่งที่ 7 ของประเทศไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอ่างทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลชัยภูมิ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง บนพื้นที่ 141 ไร่ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยระดับปริญญาตรีของจังหวัดอ่างทอง โดยในปัจจุบันได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรดังนี้ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย คณะศิลปศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาการท่องเที่ยวและนันทนาการ คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาพลศึกษา ภายในมหาวิทยาลัยยังมีสถานที่ที่น่าสนใจ เช่น โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง เป็นโรงเรียนประจำสำหรับนักเรียนผู้ที่มีความสามารถด้านกีฬา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 องค์พระพลบดีที่มีความสวยงาม เป็นที่สักการะบูชา และเป็นสัญลักษณ์ของชาวพลศึกษาทุกคน รูปปั้นฤาษีดัดตนที่แสดงถึงภูมิปัญญาชาวบ้านในการบำบัดโรคต่างๆ ตึกวิทยาบริการมีห้องสมุดที่เป็นศูนย์กลางในการค้นคว้าศึกษาข้อมูล เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้มากยิ่งขึ้น ในด้านการให้โอกาสแก่นิสิตนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทางมหาวิทยาลัยได้มีหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับการกู้ยืมเพื่อการศึกษา รวมถึงให้โอกาสแก่นักศึกษาที่มีความสามารถด้านกีฬาที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดงในระดับประเทศ ให้เรียนฟรี และหากมีผลงานต่อเนื่อง ก็สามารถเรียนฟรีจนจบการศึกษา อีกทั้งยังมีทุนการศึกษาต่างๆ ให้กับนิสิตนักศึกษาในทุกๆ ปี เพื่อให้นิสิตได้ศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนการศึกษาของมหาวิทยาลัย นอกจากด้านวิชาการ ทางมหาวิทยาลัยยังส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาให้มีการพัฒนาตนเอง เป็นผู้มีความรู้ ผ่านการทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ สามารถดำรงชีวิตกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติได้อย่างมีคุณภาพ ดังปรัชญาที่ว่า พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ เราพร้อมส่งเสริม สนับสนุนการศึกษา พลศึกษา นันทนาการ และวิทยาศาสตร์การกีฬา เพื่อพัฒนานักกีฬาทีมชาติไทย นักกีฬาอาชีพ และนักกีฬาทุกระดับ